อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
กราบ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กราบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพังอปราทังขมัตเมภันเตอุกาสะทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตเมภันเตอุกาสะขมามิภันเต สาธุ อาหังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามิทุติยปิอาหังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามิตาติยัมปิอาหังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามิ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาอากาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสาธุ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน โนภควโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคา นิอัตตปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตลังปุญญเกตังโลกัสสาติ พหุงสาธมพินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลัง อุทิตโคและตเสนมาลังทานาทิธรรมวิจินา จิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิมาลาติเลขมพิยุติตสัพพลติง โคลัมปนาลวะกมะกมตาตยักขังขันตีตุทันตวิจินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานินาลาคิลิง คาชวลังอติมัตตภูตังทาวักกิจักมัตนีวัตุทารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิอุคิตกะกมติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิติปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกาตวานกาตมุตลัง อิวะกัปพินิยาจินจายตุตวจนังชนกา จมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโททันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจัง วิหายมติสัจจกตวาสเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเต ชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นันโทปนันทปุจกังวิภูตังไม่ สัจจังวิหายมติสัจจกตวาสเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุจกังวิภูตังมหิติงปุตเตนะเตระพุจเกนะตมาปยันโตอิโทปเทสวิจินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิทุกขาหาทีติพุจเกนะสุทัตสหัตถังพลัมมังวิจุติจุติมิติปกาพิธานังญาณากเทนวิจินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตตคาถาโยวาจโนทินาทิเนสลเตมตันทีหิตวา นเนกวิวิธานิจุปัตตวาทานิโมขังสุขังอธิคมายนโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพปาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยา มูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง วิชโยโหหิจยตุชยมังคะเลอปลาทิตปัลลังเกสีเสปัตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุมหุตโตจตุจิตังพรหมจาริสุปตากินัง กายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังมณิจิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตเถปทากิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเม ทานะปรมีสัมปันโนทานะอุปปารมีสัมปันโนทานะปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนทิปิโสภควาศีละปรมีสัมปันโนศีละอุปปารมีสัมปันโนศีละปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควา เมตตาเนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะ ปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนทิปิโตภควาปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโตภควาวิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะ อุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน ทิปิโสภควาขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน ทิปิโสภควาสัจจะปารมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน ทิปิโสภควาอธิฐานะ ปารมีสัมปันโน อธิฐานะอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานะ ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน ทิปิโสภควาเมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน ทิปิโสภควา อุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมี สัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน ทิปิโสภควา ทัสสะปารมีสัมปันโน ทัสสะอุปปารมีสัมปันโน ทัสสะ ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน ทิปิโสภควาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะมามิหังสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภิวาเทมิ
กราบ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
กราบ
สาธุ